นะทุกคนไม่รู้ว่าแกเกียร์หาเลย หาทั่วเลยนะ ทุกคนลองสังเกตดู มันจะใช่คนปกติเหรอครับคนปกติ ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนดู เนี่ย เนื้อตัวเนี่ยเหมือน แห้งๆยังไงไม่รู้ทุกคนเนี่ย ดู มันเหม็นอะไรไม่รู้ทุกคนโอ้ย ทุกคน มีแต่คราบเลือดครับ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนแมลงวันกำลังเกาะแล้วผมว่าเหม็นอะไร สวัสดีครับทุกคนครับนะวันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่านะครับทุกคน ที่ตรงเดิมนะครับนะที่ผมมาเจอ ผู้ชายชรานะครับที่อยู่นะในพื้นที่ตรงนี้นะครับทุกคน ก็ผมเนี่ยยังไม่แน่ใจนะว่าแกเนี่ย เป็นอะไรกันแน่นะครับทุกคนนะ ผมมาเจอเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยเหมือนแก หาอะไรบางอย่างนะฟันต้นไม้แถวๆนี้นะมาถางหญ้านะครับ ผมก็สองจิตสองใจนะครับนะ ว่า อาจจะเป็นคนก็ได้นะทุกคน หรือว่าอาจจะเป็นผีโพงก็ได้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติผีโพงคร่าวๆนะครับนะ พวกผีโพงเนี่ยเกิดจากคนเล่นของนะครับทุกคนนะ ช่วงเวลาเนี่ยกลางวันเนี่ย จะเป็นคนปกตินะทุกคนเป็นคนปกติทุกอย่างเลยนะครับนะ แต่ถ้ามองไปรอบๆเนี่ยไม่มีคนอยู่เนี่ย พวกผีโพงพวกนี้จะหาของสดๆกินนะครับนะ จับกบเขียดกินนะ ก็ หลักๆเนี่ยเกิดจากคนเล่นของครับนะคนเล่นของก็ ของ เนี่ยไปเข้าตัวนะหรือไม่ก็คนอื่นเนี่ยปล่อยใส่นะครับ เลยกลายเป็นผีโพงนะแต่ร่างกายเนี่ย เป็นคนปกตินะครับนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่าแกเนี่ยเป็นคนปกติหรือว่าเป็นผีโพงครับ เขาว่ากันว่าถ้าโดน พวกผีโพงพวกนี้กัดเข้าไปนะทุกคน เราเนี่ยอาจจะเป็น สืบทอดต่อเป็นทายาทนะ ผมก็เลยกลัวนะกล้ากลัวนะไม่กล้าเดินเข้าไปทำตรงๆนะครับ คือผมเนี่ยต้องสังเกต ดูพฤติกรรมอย่างเดียวนะว่า ทำอะไรไปบ้างนะแล้วก็เป็นยังไงนะ ก็สองจิตสองใจครับ โอเคทุกคน แต่ถ้าเข้ามาใกล้ตัวผมผมก็ ต้องป้องกันตัวนะครับทุกคนผมก็มีมีดมานะ โอเคทุกคนพร้อมแล้วไปกันดีกว่าไปดูอีกครั้งนะครับว่าแกเนี่ยยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ ไป โอเคครับทุกคนนะก็ไปอีกไม่ไกลแล้วนะครับนะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่า ลุงแกเนี่ย เป็นคนหรือว่าเป็นผีโพงนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอแกหรือเปล่าทุกคน หลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าผีโพงครับนะ พวกนี้ช่วงเวลากลางคืนนะครับนะ จะมีไฟแดงๆออกจากจมูกแล้วก็ปากนะครับทุกคน นะ พอเวลากลางวันเนี่ย จะทำตัวเหมือนเป็นคน ปกติทั่วไปเลยนะ แล้วก็ถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ย จะทำ เหมือนจะหาของสดกินนะครับเพื่อไม่ให้คนเนี่ยสงสัยนะ ตอนนี้คือผม ถึงบริเวณที่ผม เคยมาเจอลุง แกแล้วนะครับนะ ผมเนี่ยต้องพูดเบาๆ พูดดังไม่ได้ครับ เพราะว่าแกเนี่ยอาจจะอยู่แถวนี้แล้วก็ อาจจะได้ยินเสียงผมนะ นี่ก็ค่อยย่องไปดูนะครับ วันนี้ฝนไม่น่าตกนะทุกคนแดดแรงมาก ผมได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียง เหมือนต้นไม้มันขยับทุกคน ทุกคนเห็นไหม ผมเนี่ยต้องแอบนะ เดี๋ยวแกจะเห็นผมนะครับ เจอตัวแล้วครับทุกคน ตัวผอมแห้งเลยนะ ไม่รู้ว่าแกหาอะไรครับทุกคน ทุกคนครับ ไม่รู้ว่าแกหาอะไรครับ เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง นะทุกคนไม่รู้ว่าแกเกียร์หาอะไร หาทั่วเลยนะ ทุกคนลองสังเกตดู มันจะใช่คนปกติเหรอครับ คนปกติ ไม่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ทุกคนดู ดูแก ดูแก ดูหน้าดูตาเนี่ย ไม่ยิ้มไม่ขำนะทุกคนหน้าตึงตลอดเลยนะครับ น่ากลัวจริง ทุกคนว่าใช่คนปกติหรือเปล่าครับ ผมเนี่ยเสียงดังไม่ได้นะ ทุกคนดูครับนี่ ผมซูมใกล้ๆเลยนะทุกคนดูเนี่ย เนื้อตัวเนี่ยเหมือน แห้งๆยังไงไม่รู้ทุกคนเนี่ย ดูผิวพรรณนะมันแห้งๆนะครับ มันแปลกๆมนุษย์มานายยังไงไม่รู้ ทุกคนว่าเหมือนผมไหมครับ แสดงว่าแกยังอยู่แถวนี้ทุกคนอยู่แถวนี้ตลอด เพราะว่าทุกครั้งที่ผมมาเนี่ย เจอตลอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหาอะไรครับ นะทุกคนว่าคนปกติจะหาอะไรแบบนี้ไหมครับ ทุกคนลองคิดดูนะ คิดตามที่ผมบอกนะครับ ถ้าเป็นคนปกติ ทุกคนลองคิดนะครับ ผมเสียงดังไม่ได้ต้องพูด กระซิบเบาๆนะครับ เดี๋ยวผมจะย่องเข้าไปดูใกล้ๆนะทุกคนกล้องมันมองไม่เห็นนะครับ ทุกคนนะ ผมจะย่องเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ ทุกคนเห็นชัดนะครับ ทุกคนดูแล้วก็ ใช้วิจารณญาณนะครับ ช่วยผมสังเกตหน่อยนะว่าใช่คน ปกติหรือเปล่า นะ แต่ดูลักษณะเนี่ย เป็นคนเล่นของแน่นอนครับ นะ ทุกคน คิดนะครับน่าจะเป็นคนเล่นของ ถ้าไม่ใช่ผีโพงก็เป็นคนเล่นของแน่นอน คนดูนะ ไม่รู้ว่าแกหาเลยตอนนี้เริ่มมาใกล้ตัวผมแล้ว มีดมาก่อนทุกคน ไว้ป้องกันตัวได้ครับ ไม่รู้ว่าหาเลยผมสงสัยเหมือนกันนะทุกคน ผมสงสัยครับว่าหาอะไร แน่ใจมากๆ อ๋ออะไรไม่รู้ จะเรียกก็ไม่กล้าเรียกครับ เพราะว่าที่นี่เป็นถิ่นเขานะไม่ใช่ถิ่นเรานะ ตอนนี้เริ่มออกห่างตัวผมแล้ว ไม่รู้นะถ้าเข้ามาใกล้เนี่ย ใกล้สุดๆเนี่ยผมก็ต้องป้องกันตัวไว้นะ ดูแกหาอะไรไม่รู้ ผมอยากจะถามมากเลยหาเลย แต่ไม่กล้าถามกลัวว่า จะเป็นพวกผีโพงก็ คนเล่นของนี่ทุกคน อาจจะทำของใส่เรานะครับ ผมกลัวมากๆ คน สงสัยไหมล่ะทำไมยุงไม่กัดครับเสื้อก็ไม่ใส่ ผมเนี่ยยุงกัดเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย ตอนนี้ยุงกัดผมเยอะมากเลยทุกคน บินว่อนไปหมดเลยนะครับ ผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว เพราะว่ายุงกัดนะ สงสัยมากหาอะไร ว่าเอาไม้มันฟันอะไร นะ คนดูนะ คนปกติเขาเป็นแบบนี้กันเหรอครับไม่ใช่ครับ นะ แต่ ถ้าจะว่าเป็นผีโพงก็ เรายังไม่เจอหลักฐานนะครับว่ากำลังกินอะไรอยู่นะทุกคน นะ ถ้าเราเจอแบบ เต็มตานะว่ากำลังกินพวกกบเขียดอยู่เนี่ย เราก็การันตีได้นะ แล้วก็มีข้อหนึ่งทุกคน ถ้าเจอไฟแดงๆครับออกมาจากจมูกนะนั่นแหละครับผีโพง แต่ตอนนี้ผมไม่เจอนะมันเป็นเหมือนคนปกติทุกอย่างนะครับ หรือว่าเราเนี่ย ต้องมาพิสูจน์กลางคืนครับ นะถ้ากลางคืนเนี่ยพวกผีโพงเนี่ย ไฟแดงๆจะออกมาจากจมูกนะครับ ผมจะนั่งซุ่มอยู่ตรงนี้แหละ สังเกตต่อไปนะว่า ผมจะดูด้วยว่าจะหาอะไรได้นานแค่ไหนนะ ดูนะ ดูสังเกตต่อไปนะ ไม่รู้แกหาตีอะไรไม่รู้ ตีหรือทั้ง หาตีอะไรไม่รู้ โอ้ทุกคน ตอนนี้ยุงกัดผมเยอะมาก เริ่มทนไม่ไหวแล้ว แสบคันไปหมดเลยนะ ลืมเอายากันยุงมาครับ ผมว่าลุงคนนี้เนี่ย ต้องเป็นคนที่เล่นของเพราะว่า เขาก่อนทุกคนจำได้ไหมยังมี ไอ้ที่เขาฝังไว้อะทุกคนเป็นถุงของเขา ข้างในเนี่ยมีก้อนหินครับผมจับแล้วแขนผมเนี่ยชาไปทั้งแขนเลยนะแขนผมเนี่ยชาไปหมดเลยนะครับ แล้วผมก็สงสัยขึ้นมาทุกคน ไปหลบ อยู่ข้างในนู่นทุกคน เนี่ย คนปกติเขาไม่เป็นกันอย่างนี้นะครับ ผมจะซูมใกล้ๆทุกคนดูเลยเนี่ย ซูมแบบเนี่ยคูณ30เลยนะครับ คูณ38เลยเนี่ยทุกคน กล้องผมเนี่ยมันแตกมันมองไม่ชัดนะครับผมใช้ กล้องโทรศัพท์เนี่ย กล้องผมเนี่ยก็นานแล้วนะโทรศัพท์ผมเนี่ย ก็ซูมได้แค่ ภาพมันยังพอชัดอยู่นะถ้าซูมแค่นี้นะครับ ถ้าซูมมากกว่านี้เนี่ยภาพมันจะชัดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ห่างกับผมเป็น100 เมตรเลยนะคน แต่ผมซูมเนี่ยใกล้ขึ้นนะ ทุกคนผมจะซูมออกเนี่ย เห็นไหม แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมพูดเนี่ยไม่ได้ยินแน่นอน แกไปไหนแล้วไม่รู้ทุกคน ไม่รู้ว่าแกไปไหนแล้ว เดินขึ้นไปข้างบนเลยนะ ว่าตามไปดูไหมทุกคน เดี๋ยวตามไปดูดีกว่า มีดเนี่ยต้องถือไว้ตลอดเพื่อไว้ป้องกันตัวได้ ไปหลบอยู่ไหนไม่รู้ทุกคน นี่แหละครับทุกคนพื้นที่ตรงนี้ผมไม่กล้ามา ผมไม่กล้าเดินต่อนะ อาจจะหลอกล่อให้ผมเนี่ยเข้าไปข้างในนะ คราวก่อนเนี่ยผมเข้าไปข้างในนี้ ผมเดินหลงนะข้างในเนี่ยไม่มีทาง ขากลับเนี่ยผมเดินกลับทางนี้ นี่ เดินหลงเข้าไปในป่านะ กว่าจะออกได้นี่ใช้เวลานานเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นฝนตกแล้วก็ดูทิศดูตะวันเนี่ยดูไม่ได้นะ คือผมไม่กล้าเดินไปแล้วทุกคน ไม่กล้าตามไปจริงๆนะ อาจจะซุ่มผมอยู่ข้างทางนะครับ แล้วผมไปเนี่ยโผล่ออกมานะ ผมก็กล้าๆกลัวๆนะทุกคนสงสัยนะครับว่า คือคนหรือว่าผีโพงนะ เดี๋ยวไปดูหลุมที่ ฝังของไว้ดีกว่าทุกคน ถ้าทุกคนที่ยังไม่ได้ดูคลิป ที่แล้วนะก็ ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับนะ เนี่ยตรงนี้แกจะฝังของไว้ทุกคนอยู่ตรงนี้ โอ้ยทุกคน ไม่อยู่แล้วครับ ของที่ฝังไว้ไม่อยู่แล้วครับ นี่ ไม่มีแล้วครับ เฮ้ยโหแล้วเหม็นอะไรไม่รู้ทุกคน โอ้เหม็นจัดอะทุกคน ของที่มันห่อ คล้ายๆผ้าห่อศพนะครับมันหายไปนะไม่มีแล้ว ผ้าสีขาวนะครับ วันนี้คือผมไม่เจอแล้วโอ้แล้วมันเหม็นอะไรไม่รู้ทุกคนโอ้ย ทุกคน มีแต่คราบเลือดครับ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม นี่ นี่ นี่ทุกคนแมลงวันกำลังเกาะแล้วผมว่าเหม็นอะไร โอ้ เดินมาเมื่อกี้ไม่ได้สังเกต ก็คือผมจะตามไปดูแกนะ โอ้ นี่ทุกคนดูนี่นี่ นี่ นี่ทุกคนดูนี่ คราบเลือดครับ นี่ทุกคน นี่ โห ตามทางเลยทุกคน นี่ ถึงว่าแกเกี่ยหาอะไรสักบางอย่างนะทุกคนนะ ผมถึงสงสัยนะว่าเกี่ยหาอะไรบางอย่าง นี่ ตามรอยเลือดไปนะทุกคนนี่รอยเลือดนี่ โอ้โห ชัดเลยทุกคนนี่ รอยเลือดครับ นี่ ติดใบไม้ ไปทางนู้นเลย มันไม่ใช่คนปกติแล้วครับทุกคนครับ เดี๋ยวถอยก่อนดีกว่า ถอยก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวกลับไปตรงปากทางดีกว่าครับ ไม้ใบหญ้าเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกลับมาใน พื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วนะออกห่างจากตรงนั้นไกลมากแล้วนะครับนะ มันสองจิตสองใจครับทุกคน นะที่พื้นเนี่ยมีแต่รอยคราบเลือดนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วแกเนี่ยหาอะไรไม่รู้หาอยู่บริเวณใกล้ๆแถวนั้น หรือว่าอาจจะเป็น สัตว์ป่าทุกคน ที่แกเนี่ยมากินแบบสดๆมันก็คิดไปได้นะครับ หรือว่าแกเนี่ย ไม่รู้ครับทุกคนมันคิดได้สองอย่างนะ คิดว่าเป็น คนก็ได้นะ แต่คนก็ไม่น่าจะเป็นรอยเลือดเนี่ยเป็นทางเลยนะทุกคน มันไม่ใช่อ่ะผมว่าไม่ใช่ มันก็สองจิตสองใจอยู่เหมือนเดิมครับ คือผมเนี่ยต้องมาพิสูจน์กลางคืนแล้วแหละทุกคน ถ้าผมมาเจอกลางคืนแล้ว มีไฟ แดงๆอยู่ออกมาจากจมูกออกมาจากปากนะทุกคน นั่นแหละครับผีโพงแน่นอน คือตอนนี้คือผมมาคนเดียวด้วยทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย ขอตัวกลับก่อนนะครับ ผมต้องกลับมาในกลางคืนแน่นอน แต่ไม่รู้ว่ากลับมาวันไหนนะทุกคน จะกลับมาจับผีโพงตัวนี้แน่นอนนะครับนะ จะกลับมาดูนะครับว่าใช่ผีโพงจริงหรือเปล่านะ ถ้าเป็นผีโพงจริงๆต้องมีไฟ แดงๆออกจากจมูกไม่ก็ปากนะครับ ผมต้องกลับมาพิสูจน์อีกแน่นอน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ